สวัสดีเด็กๆวันนี้พบกับมอนสเตอร์ฮิวโก้นะครับสัปดาห์นี้เด็กๆก,กำลังเรียนรู้ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเราครับผมแยกขยะให้ถูกวิธีดีต่อเราดีต่อโลกถ้าเด็กๆพร้อมแล้วขอเชิญเด็กๆชมคลิปวิดีโอการเรียนรู้เรื่องแยกขยะให้ถูกวิธีดีต่อเรา โลกสวยด้วยมือเราเรื่องแยกขยะให้ถูกวิธีดีต่อเราดีต่อโลกวันนี้คุณแยกขยะแล้วหรือยังหมดยุคของการทิ้งขยะรวมกันในถังเดียวแล้วค่ะเพราะการแยกขยะช่วยโลกได้มากกว่าที่เราคิดวันนี้เราจะมาดูกันว่าแยกขยะยังไงให้ถูกวิธี ยิ่งในช่วงการระบาดของโควิด1 9ด้วยแล้วการแยกขยะนอกจากจะช่วยเซฟโลกของเราแล้วยังเซฟเจ้าหน้าที่ที่กำจัดขยะอีกด้วยค่ะเรามาดูกันนะคะว่าข้อดีของการแยกขยะมีอะไรบ้างข้อ 1. ช่วยลดปริมาณขยะการแยกขยะเพิ่มการนำกลับมารีไซเคิลเราจะเหลือขยะที่ต้องกำจัดน้อยลง ขยะบนโลกก็จะลดลงด้วย 2. ประหยัดงบในการกำจัดขยะและนำงบส่วนนี้ไปพัฒนาด้านอื่นๆเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราทุกคนค่ะ 3. ลดการสิ้นเปลึงพลังงานและทรัพยากรของที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้จะช่วยเพิ่มรายได้ และลดทรัพยากรโลกในการผลิตใหม่อีกครั้งด้วยนะคะ 4. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและมลพิษในโลกการแยกขยะทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้นถือเป็นการลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเมื่อเราทราบข้อดีของการแยกขยะกันแล้วนะคะต่อไปเรามารู้จักของประเภทถทังขยะกันค่ะ เวลาเราเจอในที่สาธารณะเราจะได้ทิ้งขยะแบบแยกประเภทได้อย่างถูกต้องค่ะเด็กๆ 1. ทั้งขยะสีเขียวสำหรับขยะอินทรีย์ขยะเปียขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วเช่นเศษอาหารเปลือกผลไม้เศษผักเนื้อสัตว์เศษใบไม้แห้งต่างๆประโยชน์จากการแยกขยะ คือนำไปทําปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้และแปลงผักสวนครัวได้ค่ะ 2. ทางขยะสีน้ำเงินสําหรับขยะทั่วไปเป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้หรือย่อยสลายยากแต่ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลจำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธีเช่นซองขนมกล่องโฟมถุงพลาสติกภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษชานอ้อยเป็นต้นประโยชน์จากการแยกขยะคือนำไปผ่านเทคโนโลยีการผลิตเพื่อนำกลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่อีกครั้งค่ะ 3. ทั้งขยะสีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิลขยะรีไซเคิลคือขยะที่เราทิ้งไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งเช่นขวดพลาสติกถุงพลาสติกขวดแก้ว กระป๋องกล่องกระดาษกระดาษเป็นต้นประโยชน์จากการแยกขยะคือนำมาผลิตขาเทียมผลิตหลังคารีไซเคลิลผลิตหลอดไฟผลิตจีวรพระสงฆ์เป็นต้นและสุดท้ายทั้งขยะสีแดงสำหรับขยะอันตรายขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆเช่นสารพิษ วัตถุติดเชื้อได้วัตถุกัดกร่อนเช่นท่านไฟฉายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยาหมดอายุวัตถุไวไฟกระป๋องสเปรย์เป็นต้นประโยชน์ของการแยกขยะเพื่อจะได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธีเพื่อไม่ให้รัว่วซึมลงแหล่งน้ำหรือชั้นผิวดินนั่นเองค่ะการลดปริมาณขยะมูลฝอยให้ได้ผลดีนั้น ต้องเริ่มที่การคัดแยกขยะมูลฝอยก่อนทิ้งเพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อนทำให้ได้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูงสามารถนำไปรียูสรีไซเคิลได้ง่ายรวมทั้งปริมาณขยะมูลฝอยที่จะต้องนำไปกำจัดก็จะมีปริมาณลดน้อยลงและยังช่วยลดปัญหาการเกิดภาวะสิ่งแวดล้อมเป็นผิดได้อีกด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทราบถึงประโยชน์และข้อดีของการแยกขยะแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปเราจะแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้งนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปการเรียนรู้ครั้งถัดไปขอขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย